ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตอบชัดประจำวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ มีคุณผู้ชมถามว่าผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จะโดนตัดสิทธิ์รับเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุที่ขึ้น 700 ถึง 1,250 ที่จะเข้าในเดือนกรกฎาคมนี้หรือไม่ สตางค์ไปเช็คมาแล้วนะครับ ปรากฏว่า สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับเงินเบี้ยเพิ่มพิเศษนี้ ไม่ว่าคุณจะมีบัตรคนจน หรือไม่มีบัตรคนจนก็ตาม ก็จะไม่โดนตัดสิทธิ์จะได้เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนจะได้รับ 3 รายการนะครับ คือเบี้ยผู้สูงอายุปกติที่ได้วันที่ 8 กรกฎาคมแล้วก็เงินผู้สูงอายุ 50 หรือ 100 บาทที่จะได้เข้าบัตรคนจน วันที่ 15 กรกฎาคมและอีกหนึ่งส่วนคือเงินผู้สูงอายุที่ให้ย้อนหลังนะครับ เป็นเงินเพิ่มพิเศษช่วยเหลือ 4 เดือนย้อนหลัง เมษาพฤษภามิถุนากรกฎานั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวโดนตัดสิทธิ์นะครับ จะได้รับ 3 รายการ ส่วนคนที่ไม่มีบัตรคนจนแต่เป็นผู้สูงอายุจะได้รับแค่ 2 รายการ คือเบี้ยผู้สูงอายุปกติ 8 กรกฎาคม และเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มพิเศษย้อนหลัง 4 เดือนนั่นเองนะครับ วันนี้สตังไปตามมาแล้วว่าเขาประกาศที่จะโอนเงินวันไหน ก็ยังไม่มีการประกาศนะครับ แต่ถ้าหากในอนาคต มีการประกาศว่าจะโอนเงินเข้าวันไหนสำหรับเบี้ยพิเศษนี้จะรีบมาบอกคุณทันทีนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาใต้ล่างได้คำถามไหนที่คุณอยากรู้สตางค์จะไปหาคำตอบจากทางรัฐบาล และมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ดูข่าวการเงิน และสิทธิสวัสดิการต่างๆ รัฐบาล กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆ จากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริง หรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสตังค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ